พัฒนาให้โรงผลิตน้ำประปามีความใสมีความสะอาดขึ้นได้ขอเพียงนายกที่มีความใส่ใจ ลงไปดูแลกระบวนการในการผลิตน้ำประปาให้สะอาดใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม1แห่งใช้เงินลงทุนเพียงแค่ 2-3 แสนบาทเท่านั้น ไม่เยอะนะครับ ในเรื่องของรพสต.ในเรื่องของระบบสาธารณสุขครับ2วันที่แล้วผมเพิ่งไปเยี่ยมที่หนองแคนจังหวัดมุกดาหารครับซึ่งคณะก้าวหน้าได้ทำจนประสบความสำเร็จมาเป็นแรมปีแล้วนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ที่เป็นโรคเรื้อรังแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงอย่างเช่นความดันเบาหวานต่างๆที่อยู่ตามหมู่บ้านอยู่ตามชุมชนห่างไกลจากรพสต.หลายสิบกิโลเมตรครับ สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้ครับเงินลงทุนต่อเครื่องหนึ่งเพียงแค่ 300,000 บาทเท่านั้นเอง ตอนที่ผมลงไปสอบถามมาที่หน้างานสามารถเจาะเลือดนะครับแล้วก็ตรวจระดับน้ำตาลในเลือดได้มีวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอได้ นะครับนี่คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ยืนยันว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาระบบสาธารณสุขการพัฒนาเรื่องของน้ำประปาน้ำกินน้ำใช้ นะครับที่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นหลายๆงานหลายๆอย่างไม่ได้ใช้เม็ดเงินลงทุนที่สูงขอเพียงแค่ผู้บริหารที่อาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจใช้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์อย่างโปร่งใสและคุ้มค่าครับ จึงเป็นที่มาที่วันนี้ผมขออาสามานำเสนอในเรื่องของนโยบายงบประมาณโปร่งใส อบจ.ทำงานฉับไว รับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน สิ่งที่ผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ ถ้าพร้อมเอาสไลด์ขึ้นได้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ สิ่งที่ผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องที่ รากเหง้าของปัญหานะครับในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของ การขาดความโปร่งใสนะครับการขาดประสิทธิภาพในการทำงาน นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขาดกระบวนการในการประชาธิปไตยที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในเรื่องของความโปร่งใสพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินทราบข่าวคราวที่ผ่านมาว่าท้องถิ่นในหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการเสาไฟกินรีหรือเสาไฟหลายๆอย่าง นะครับที่มองว่าท้องถิ่นยังขาดความโปร่งใสแต่พวกเราเชื่อครับพวกเราเชื่อว่าการที่ได้ ผู้บริหารที่มาจากประชาชน ผนวกกับการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลจะทำให้การใช้เงินงบประมาณทุกบาททุกสตางค์นั้นมีความโปร่งใสมากยิ่งขึ้นได้การประชุมสภาท้องถิ่นการพิจารณาการผ่านงบประมาณท้องถิ่นก็สามารถที่จะเสนอเป็นนโยบายในการเปิดไลฟ์สดการประชุมสภาท้องถิ่นได้ ในส่วนของเสาประสิทธิภาพครับ ทำอย่างไรให้การให้บริการในท้องถิ่นให้แก่พี่น้องประชาชนนั้น มีความฉับไวมากยิ่งขึ้น เรื่องที่เข้าไปติดต่อที่เทศบาลที่อบจ.ไม่เงียบหายการขอใบอนุญาตทุกอย่างดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาติดตามสถานะได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่เราสามารถใช้เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีดิจิตอลเข้าไปช่วยในการรับเรื่องแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามสถานะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของกระบวนการการเป็นประชาธิปไตยครับ หลายๆแห่งหลายๆที่มีนโยบายในการทำการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วม พูดง่ายๆคือนายกไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะครับหลายๆที่หลายๆจังหวัดมีงบเป็นระดับพันล้านบาท ทำอย่างไรที่เราแบ่งสรรปันส่วนบางอย่างนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมกันตัดสินใจว่าจะพัฒนานโยบายใดในจังหวัดใดก่อน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถเอาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลมาช่วยในการพัฒนาในจังหวัดของเราได้เช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่ผมหยิบยก3ปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดความโปร่งใสการขาดประสิทธิภาพและขาดกระบวนการประชาธิปไตย มาเป็นแก่นสารในการเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนื่องจากอะไรครับ ที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดอาจจะขาดการให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นเห็นได้จากจำนวนสัดส่วนของคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่ต่ำกว่าในระดับประเทศมาโดยตลอด ในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งที่ สิ่งหนึ่งที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่าความไม่ใส่ใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับแต่เกิดจากโครงสร้างอำนาจรัฐกลไกของท้องถิ่นที่ยังขาดความโปร่งใสขาดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพขาดความเป็นประชาธิปไตยขาดการยึดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ จึงทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนรู้สึกว่าการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นไม่ได้ผูกพันไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้ส่งผลกระทบที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นได้ แต่พวกเราครับพรรคประชาชนวันนี้เราอาสาเข้ามาทำงานการเมืองเราอาสาเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ดีกว่านี้ได้ เราเชื่อว่าการ ได้นายกที่มาจากประชาชนทำงานอย่างตรงไปตรงมา มีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพในการทำงานมีความเป็นประชาธิปไตยทุกโครงการทุกการใช้จ่ายงบประมาณฟังเสียงของพ่อแม่พี่น้องเป็นสำคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทลายปัญหาเชิงโครงสร้างในอดีตครับเริ่มจากฐานราก ใครที่บอกว่าเราทำงานแต่โครงสร้างวันนี้ผู้สมัครของพวกเราทุกคนยืนยันแล้วว่าพรรคประชาชนทำงานจากฐานราก เราจะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆเหล่านี้ระดับฐานรากครับเพื่อสุดท้ายโยงกลับมาสู่คำว่าประชาชน ทั้งในเรื่องความโปร่งใสประสิทธิภาพประชาธิปไตยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง นี่คือเจตจำนงที่พวกเราพรรคประชาชนครับอาสาเข้ามาลงสมัครรับเลือกตั้งในระดับอบจ.ในวันนี้และระดับเทศบาลรวมถึงระดับอบต.ในอนาคตด้วย ทุกท่านครับ สำหรับงบประมาณต่างๆในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับ14 อบจ.ที่พวกเราส่งแข่ง ตัวเลขในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับรวมกันต่อปีปีละ 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาทเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยผมอยากกล่าวสรุปโดยอยากยืนยันว่าเรารู้ครับพื้นที่ทางการคลังของท้องถิ่นมีหลายๆอย่างเป็นงบประจำ ไม่ใช่ว่า 10,000 ถึง 20,000 ล้านบาทนั้นสามารถใช้ได้อย่างทั้งหมดแต่เราก็ยังอยากยืนยันอีกครั้งว่าพื้นที่ทางงบประมาณในท้องถิ่นที่เหลืออยู่นี้ถ้าเราใช้จ่ายอย่างใส่ใจอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นได้ หลายๆท่านอาจจะเห็นหน้าค่าตาผู้สมัครท้องถิ่นของพวกเรา หลายๆท่านมีประสบการณ์ในการทำงานท้องถิ่นในอดีตมาก่อนครับสิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากสะท้อนให้ประชาชนหลายๆคนเห็นครับว่าพรรคประชาชนเรายินดีเปิดกว้างทำงานร่วมกับทุกฝ่าย ผมเชื่อมั่นครับว่าผู้สมัครของพวกเราทุกคนที่ผ่านมาอาสามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความตั้งใจดีครับเพียงแต่ที่ผ่านมาการเมืองยังไม่เปิดกว้างโครงสร้างในระบบการเมืองโครงสร้างในระบบอำนาจรัฐยังทำให้พวกเขาไม่สามารถทะเยอทะยานทำตามความฝันพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีกว่านี้ได้ วันนี้การเดินทางของอนาคตใหม่ก้าวไกลมาสู่พรรคประชาชนผมเชื่อว่าการเดินทางของพวกเราได้เปิดประตูแห่งความหวังได้เปิดประตูแห่งความฝันให้หลายๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ครับเข้ามาร่วมเดินทางกับพวกเราได้ เราเชื่อว่าการเมืองดีกว่านี้ได้เราเชื่อว่าการเมืองมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เราเชื่อว่าการเมืองเป็นของประชาชนได้ เว็บไซต์ที่พวกเราเปิดตัวแนะนำผู้สมัครแนะนำนโยบายไม่เพียงเท่านี้ครับเราเปิดให้มีการบริจาครับเลือกตั้ง อาจจะมอง ว่าส่วนหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องการการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนแต่เราก็ยังอยากยืนยันนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกของอบจ.ของพวกเราหลายๆคนไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง เราอยากจะให้ทุกคนเข้ามาตั้งใจทำงานการเมืองโดยเป็นของประชาชนจริงๆถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหนที่ติดตามฟังไลฟ์สดอย่างอยู่ทางบ้านนะครับชื่นชอบนโยบายชื่นชอบแนวนโยบายของพวกเราก็เข้าไปร่วมสนับสนุนเป็นรายจังหวัดได้ในเว็บไซต์ของพวกเรา สำหรับการแถลงข่าวนะครับในการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.วันนี้นะครับผมก็ขอสรุปจบเนื้อหาสาระ นะครับเพียงแต่เท่านี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวขอเปิดให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้มีโอกาสได้ตั้งคำถามยังไงเดี๋ยวเชิญคุณสรายุทธนะครับเลขาธิการพรรคมาร่วมตอบคำถามร่วมกับผมครับเชิญพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนได้เลยครับ
ประมาณ10 กว่าจังหวัดเนี่ยหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจของพรรคว่าจะลงชิงในจังหวัดไหนบ้างเนี่ยคือส่วนไหนเป็นสำคัญกับความพร้อมของผู้สมัครของพื้นที่หรือว่าดูจากคะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
จริงๆมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เราร่วม ตัดสินใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งเป็นในเรื่องของตัวผู้สมัครเรื่องของตัวนโยบายเป็นหลักนะครับวันนี้ถ้าทุกท่านติดตามการฟังคำแถลงข่าวเนี่ยจะเห็นว่าผู้สมัครของพวกเราทุกคนมีความพร้อมแล้วก็มีนโยบายติดตัวจริงๆนะครับสำหรับผมคิดว่าในเรื่องของความพร้อมผู้สมัครนะครับนโยบายต่างๆเป็นส่วนสำคัญองค์ประกอบหนึ่ง องค์ประกอบที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของจุดยืนและอุดมการณ์ นะครับแน่นอนที่สุดเราเป็นพรรคมวลชนเราเป็นพรรคที่เปิดกว้างแต่ในขณะหนึ่งอีกขณะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้อง ให้ความสำคัญกับเรื่องของจุดยืนทางการเมืองนะครับทำอย่างไรที่เราจะมั่นใจได้ว่า ทุกท่านที่มาร่วมหัวจมท้ายเดินมาลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรคประชาชนเมื่อเข้าสู่อำนาจไปแล้วได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วจะเข้าไปอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาใช้เงินภาษีคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะครับ
จังหวัดที่ส่งลงสมัครอะค่ะ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะสามารถได้เก้าอี้นายกอบจกี่จังหวัดหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดเอาไว้ตั้งเป้าไว้อะค่ะ
ครับเบื้องต้นอันนี้จริงๆทางพรรคประชาชนแถลงข่าวไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเราตั้งเป้าว่าอย่างน้อยๆทุกๆภูมิภาคนะครับจะต้องชนะสนามเลือกตั้งอบจ.ได้อย่างน้อย1แห่ง นะครับส่วนปัจจัยอื่นๆเมื่อกี้ถ้าจะเสริมเล็กน้อยก็วิเคราะห์ในเรื่องของผลคะแนนการเลือกตั้งด้วยนะครับในเรื่องของคู่แข่งด้วยก็เป็นปัจจัยที่เราวิเคราะห์ในพื้นที่เช่นเดียวกันแต่ว่าอาจจะเป็นปัจจัยรองๆลงมาครับ
ที่ผ่านมาจะมีการเมืองบ้านใหญ่ลงมาเล่นด้วยการเมืองระดับประเทศอย่างพรรคเพื่อไทยหรือพรรคใดก็ตามที่ลงมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับอย่างอุดรธานีเนี่ยโมเดลสำคัญเลยคุณทักษิณลงมาช่วยด้วย พื้นที่อื่น ประเมินว่าจะมีลักษณะแบบนี้ครับจะมีการเตรียมความพร้อมรับมือยังไงบ้างครับ
ผมไม่อยากมองไม่อยากให้มองเรื่องนี้เป็นในเรื่องของตัวบุคคลนะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือว่าใครก็ตามเป็นแกนนำของพรรคใดๆก็ตามไปลงช่วยหาเสียงสิ่งที่เกิดประโยชน์ก็คือเกิดประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะได้ติดตามรับฟังข่าวสารได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็ติดตามนโยบายต่างๆได้อย่างดียิ่งขึ้นเพราะนั้นถ้าจะให้ข้อคิดเห็นในส่วนนี้นะครับก็ยินดีครับถ้าจะมีแกนนำของพรรคอื่นๆนะครับลงไปช่วยในการหาเสียงเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นก็ทำให้การเมืองการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นมีความคึกคักมากขึ้นครับ
แต่กระแสจะสู้ได้ไหมคะเพราะตอนนี้เนี่ยทางเพื่อไทยก็มั่นใจในกระแสของตัวเอง แล้วก็ด้วยความเป็นรัฐบาลด้วย แล้วก็ตอนนี้ชูนโยบายประชานิยมออกมาหลายหลายเรื่องอะค่ะ
ครับก็ไม่ได้มีข้อกังวลอะไรนะครับจากส่วนตัวผมเองที่ไปช่วยหาเสียงในจังหวัดอุดรธานีก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับว่าพรรคประชาชนมีโอกาสสูงนะครับที่จะชนะการเลือกตั้งในสนามการเลือกตั้งอบจ.ในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับส่วนในเรื่องของนโยบายอื่นๆนะครับแต่ละพรรคจะนำเสนอยังไงผมเชื่อว่าก็เป็นสิทธิ์ที่แต่ละพรรคจะนำเสนอได้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนติดตามรับฟังข่าวสารนะครับแล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกกันนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีนโยบายอื่นๆนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่หาเสียงเนี่ยจะมีเรื่องของ112เกิดมาเป็นคำถามขึ้นมาแล้วก็อาจจะบาง ครั้งฝั่งตรงข้ามอาจจะเอามาโจมตีอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ครับอยากให้ย้ำจุดยืนหน่อยครับว่า ของในการหาเสียงนี่คือเรา112นี่เรามีจุดยืนยังไงบ้างครับ
เห็นได้ชัดว่าในนโยบายที่เปิดตัวไปรวมถึงการรณรงค์แคมเปญหาเสียงเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของที่มีข้อพิพาทกันผมเชื่อว่า อย่างคุณธนาธรเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นแต่อย่างใดไม่ได้เป็นเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งที่แล้วด้วยซ้ำนะครับส่วนในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นอันนี้ก็ยังอยากยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้มีประเด็นเหล่านี้แน่นอนครับ
มีการเปิดแล้วก็ขุดข้อมูลว่าผู้สมัครที่อุดรธานีครับเคยทำงานกับคสช.ตรงนี้มันจะขัดกับจุดยืนของพรรคไหมครับ
ผมคิดว่าทางคุณคณิศรได้ตอบบนเวทีดีเบตรวมถึงเวทีปราศัยหลายๆแห่งอย่างชัดเจนเพียงพอแล้วนะครับก็ฝากทุกๆท่านนะครับถ้ายังสงสัยในประเด็นนี้อยู่ก็ติดตามกลับไปฟังคำชี้แจงของคุณคณิศรได้เลยครับ
วันนี้เห็นทางแกนนำของเพื่อไทย ออกมาโวยว่า อยากให้พรรคประชาชนเลิกชกใต้เข็มขัดนะคะตรงนี้มองไงคะ
คงไม่ได้เป็นการชกใต้เข็มขัดนะครับส่วนตัวผมมองว่าเราเองก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราก็ถูกพาดพิงนะครับถือว่าเป็นการชี้แจงกลับ นะครับก็ เป็นในเรื่องที่ในสนามเลือกตั้งทุกๆคนถ้าใครที่ถูกพาดพิงก็ต้องชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจครับ
ผมจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็คือ วันนี้ที่เราเปิดตัวไป 14 จังหวัดนะครับ 12 จังหวัดที่นี่แล้วก็อีก 2 จังหวัดที่กำลัง แข่งขันอยู่ หลังจากนี้ไป ยังอยู่ในกระบวนการอีกประมาณ 4-5 จังหวัดนะครับที่อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีปลายเดือนนี้นะครับหรือต้นเดือนหน้านะครับก็คอยติดตามเนื่องจากอย่างที่บอกแล้วว่ากระบวนการในการคัดสรรผู้สมัครเราให้น้ำหนักกับการสร้างนโยบายที่ทำได้จริงก็เลยต้องใช้เวลานะครับและอยู่ในช่วงของกระบวนการปรับปรุงนโยบายอยู่จึงไม่ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับ
อยากขอถามพี่ติ่งหน่อยครับเรื่องในฐานะที่แบบทำเรื่องภูมิภาคมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือหวังภูมิภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ยืนยันอย่างที่คุณเท้งบอกนะครับว่าเราต้องการทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็เชื่อมั่นเหมือนกันว่าเราจะได้ทุกภูมิภาคนะครับ
ถ้าไม่มีประเด็นคำถามใดๆแล้วก็วันนี้ขอปิดการแถลงข่าวแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านมากครับสวัสดีครับ